สวัสดีค่ะ พบกับคลิปความรู้คู่ศุลกากรกันอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เป็นหัวข้อการคืนอากรตามมาตรา 29 ค่ะ
การคืนอากรตามมาตรา ยี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รู้หรือไม่ การคืนอากรเป็นอีกหนึ่งในสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ตามกฎหมายศุลกากรที่ผู้นำเข้าของสามารถใช้สิทธิ์ได้ การคืนอากรตามมาตรา ยี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คือการคืนอากรทั้งอากรศุลกากร ภาษีสรรพสามิต และภาษีเพื่อมหาดไทย แต่ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้กับผู้นำของเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อใช้สำหรับผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใด และได้เสียอากรหรือวางประกันไว้แล้วขณะนำเข้า เมื่อส่งของที่ได้จากการดำเนินการนี้เป็นสินค้า ส่งออกไปนอกราชอาณาจักร หรือส่งไปเป็นของใช้สิ้นเปลืองในเรือ หรืออากาศยาน เดินทางไปนอกราชอาณาจักรภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่นำเข้า ผู้นำของเข้าจะมีสิทธิ์ขอคืนอากรขาเข้าสำหรับของที่นำเข้ามา แต่จะต้องขอคืนภายในหกเดือนนับตั้งแต่วันที่ส่งออก โดยกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีอยู่สามมาตรา คือมาตรา ยี่สิบเก้า มาตรา สามสิบ และมาตรา สามสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเก้า เป็นมาตราหลักที่ให้สิทธิผู้นำของเข้าที่ได้เสียอากรหรือวางประกันไว้แล้ว สามารถขอคืนอากรขาเข้าหรือคืนประกัน เมื่อได้นำของนั้นเข้ามาใช้สำหรับผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใด และได้ส่งของนั้นออกไปนอกราชอาณาจักร และได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการให้สิทธิ์ขอคืนอากรขาเข้าไว้ดังนี้ หนึ่ง ต้องพิสูจน์ได้ว่าได้ผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใดโดยใช้ของที่นำเข้ามา สอง ต้องพิสูจน์ได้ว่าของที่ใช้นี้มีปริมาณไม่เกินที่อธิบดีประกาศกำหนด สาม ต้องส่งของที่ได้จากการผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใดออกไปนอกราชอาณาจักรภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่นำของเข้ามา และ สี่ ต้องขอคืนอากรภายในหกเดือนนับตั้งแต่วันที่ส่งของที่ได้นี้ออกไปนอกราชอาณาจักร มาตรา สามสิบ การให้สิทธิผู้นำของเข้าตามมาตรา ยี่สิบเก้า ร้องขอต่ออธิบดีเพื่อวางประกันอย่างใดอย่างหนึ่งแทนการเสียอากรขาเข้า นอกจากนี้การขอคืนอากรขาเข้ายังเกี่ยวข้องกับมาตรา สามสิบเอ็ด ซึ่งบัญญัติไว้ว่ามาตรา สามสิบเอ็ด การโอนของที่ได้จากการดำเนินการตามมาตรา ยี่สิบเก้า เข้าไปในคลังสินค้าทัณฑ์บน หรือจำหน่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้รับยกเว้นอากรตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากรหรือกฎหมายอื่น ให้ถือว่าเป็นการส่งของออกไปนอกราชอาณาจักร และได้เตรียมส่งของเสร็จสิ้นแล้วในเวลาที่โอนหรือจำหน่ายของนั้น และการรับของที่โอนมาหรือจำหน่ายมานี้ ให้ถือว่าเป็นการนำเข้ามาแล้ว นับตั้งแต่เวลาที่โอนหรือจำหน่ายของนั้น ผู้ที่ต้องการใช้สิทธิประโยชน์การคืนอากรตามมาตรา ยี่สิบเก้า ต้องดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้ประกอบการยื่นคำขออนุมัติหลักการ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ประกอบการต้องตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเอง โดยจะต้องเป็นบริษัทจำกัด บริษัทจำกัดมหาชน ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเท่านั้น สอง ผู้ประกอบการต้องยื่นแบบแสดงความจำนงขออนุมัติหลักการเพื่อขอคืนอากรตามมาตรา ยี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือเรียกย่อๆว่าแบบกสก ยี่สิบเก้า พร้อมเอกสารประกอบได้แก่ หนึ่ง หนังสือรับรองของกระทรวงพาณิชย์ สอง ใบรองอสอง หรือรองอสี่ หรือหนังสือรับรองการประกอบกิจการจากหน่วยงานของรัฐ หรือสัญญาเช่าหรือสัญญาว่าจ้าง สาม เอกสารแสดงข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ และ สี่ เอกสารแสดงขั้นตอนการผลิต เมื่อยื่นแบบกสก ยี่สิบเก้า พร้อมเอกสารประกอบดังกล่าวแล้ว เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคุณภาพและเอกสารประกอบ หากเป็นไปตามหลักเกณฑ์ก็จะเสนอผู้มีอำนาจพิจารณาอนุมัติหลักการ จากนั้นก็จะออกเลขสิทธิประโยชน์ให้ผู้ยื่น โดยครั้งแรกผู้ประกอบการจะได้รับอนุมัติหลักการให้ชำระอากรเป็นเงินสด และได้รับเลขทะเบียนสิทธิประโยชน์ สิบสี่ หลัก ซึ่งทั้ง สิบสี่ หลักนี้จะประกอบไปด้วย หลักที่หนึ่ง หมายถึงประเภทสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ถ้าเป็นตัว ดี ก็จะหมายถึงการคืนอากรตามมาตรา ยี่สิบเก้า หลักที่สอง และสาม หมายถึงประเภทย่อยของแต่ละสิทธิประโยชน์ตามมาตรา ยี่สิบเก้า หลักที่สี่ถึงหก หมายถึงรหัสจังหวัด และหลักที่ เจ็ดถึงสิบสี่ คือ running number เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการขออนุมัติหลักการทั้งหมดแล้ว ในขั้นตอนที่สอง จะเป็นขั้นที่ผู้ประกอบการนำของเข้ามาในราชอาณาจักร พร้อมชำระอากร ขั้นตอนที่สาม ผู้ประกอบการจะนำของนั้นไปผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใด ขั้นตอนที่สี่ ก่อนการส่งของนั้นออกไปนอกราชอาณาจักร ผู้ประกอบการจะต้องดำเนินการยื่นสูตรการผลิต และถ้ามีตารางโอนสิทธิ์ต้องยื่นตารางโอนสิทธิ์ด้วยครับ ขั้นตอนที่ ห้า หลังจากได้รับเลขที่สูตรการผลิตแล้ว ผู้ประกอบการก็สามารถดำเนินการส่งออกนั้นออกไปได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องส่งออกภายใน หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่นำเข้า ขั้นตอนที่ หก ขอคืนอากรภายใน หก เดือน นับตั้งแต่วันที่ส่งของนั้นออกไป และหากมีวัตถุดิบที่ผลิตไม่หมด ก็ต้องยื่นขอชำระอากรสำหรับวัตถุดิบคงเหลือนั้นด้วยนะครับ เมื่อดำเนินการครบทั้ง หก ขั้นตอนแล้ว ผู้นำของเข้าก็จะได้รับเงินอากรคืน ซึ่งได้แก่อากรศุลกากร ภาษีสรรพสามิต และภาษีเพื่อมหาดไทย แต่ไม่รวมถึงภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป